สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Derivative Warrants หรือ DW กับ Single Stock Futures เพราะสองตัวเนี่ยเป็นตัวซึ่งสามารถทำกำไรได้มากมาย ถ้าเรามีความรู้ที่เพียงพอ ตลาดที่เราจะเทรดกันเนี่ยก็เป็นเรียกว่าตลาดอนุพันธ์ เครื่องมือที่เราต้องมีก็มีโปรแกรม 3 โปรแกรม มี MetaStock Data Downloader แล้วก็ Action Zone 3 โปรแกรมนี้ก็ติดต่อดูขอดูรายละเอียดที่ chaloke.com นะครับ โทรศัพท์ที่ออฟฟิศก็ได้มีคนอธิบายให้ ตัว DW นี่มันซื้อขายกันเหมือนหุ้นธรรมดา ก็มีรายชื่ออย่างเงี้ย ก็ดูไปซื้อขาย เราก็ดูว่ามันยังไม่หมดอายุก็แล้วกันดูตรงนี้ตัวเลขสุดท้าย 1605 แปลว่าปี 2016 เดือนเมเดือน 5 1512 ก็ปี 2015 เดือน December อันนี้จบไปแล้ว ถ้าจะซื้ออันที่ยังไม่จบ เช่น 1606 อันนี้ยังไม่จบ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นวิธีการดูของ DW รายละเอียดก็ศึกษากันเอาเองแต่นี้ไม่ค่อยจำเป็นนะซื้อขายเหมือนหุ้นธรรมดา เราจะยกตัวอย่างการเทรดหุ้น ถ้าเราเทรดในหุ้นธรรมดา เช่น VGI เราก็ซื้อขายตามสัญญาณธรรมดา มันก็มีกำไรนิดหน่อยจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะ นี่ก็ใช้ระบบธรรมดานะระบบเราเนื่องจากเราจะเทรดใน DW หรือ Single Stock Futures เราก็เลยใช้ระบบสั้นใช้ Trailing Stop เอา ก็เป็นอย่างนี้ก็ไม่ขาดทุนไม่กำไรกำไรนิดหน่อยอะแต่พอคูณ 10แล้วมันเยอะ เวลาขาดทุนเนี่ยเวลา short เนี่ยก็ไม่ขาดทุนเห็นไหมมันดูเหมือนขาดทุนแต่ไม่ขาดทุนอะ short ตรงนี้ ออกตรงนี้ ก็พอดีคุ้มค่าคอมมิชชั่นพอดีแหละแต่แล้วลองอีกทีตรงนี้เห็นไหมวิ่งตลอด เนี่ยจากการดูจากหุ้นธรรมดา ไม่ได้ดูจาก Warrant ไม่ได้ดูจาก DW ไม่ได้ดูจาก Single Stock Futures แต่ดูจากหุ้นธรรมดา เราจะเห็นว่าเราต้องเข้าซื้อวันที่ 14 เดือน 1 2016 เมื่อเรารู้ว่าเราต้องเข้าซื้อ 14 เดือน 1 2016 เนี่ยแทนที่เราจะซื้อในตลาดหุ้นธรรมดากำไรน้อย เราไปซื้อใน DW แทน 14 1 2016 เนี่ยมันกำไรตั้ง 81% เห็นไหมจากของเดิมเนี่ยของเดิมซึ่งมีกำไรอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถึงตรงนี้ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันกลายเป็น 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ทันที เพราะเราเปลี่ยนเป็นตลาดอนุพันธ์เป็นตลาด DW มันจะให้กำไรมากกว่า แล้วเราก็ทำตามสัญญาณในหุ้นธรรมดานั่นแหละ แต่มาเอา apply ซื้อขายที่นี่ หรือถ้าใครมีความรู้เพิ่มขึ้นอีกก็ไปที่ตลาด Single Stock Futures ซึ่งตัวนี้จะให้กำไรมากขึ้นไปอีก ก็มีความเสี่ยงมากขึ้นไปอีก โดยปกติก็สามารถใช้ leverage ได้ประมาณ1ต่อ 10 คือเอา 10 คูณนั่นเอง ในกรณีของหุ้นตัวนี้ถ้าเราไปซื้อที่ Single Stock Futures เมื่อวันเดียวกัน นะวันเดียวกัน เราก็ซื้อ VGI แหละแต่เดือน H คือเดือน March ปี 2016 ซึ่งมันจบไปแล้วนะแต่เราก็ดูซิเป็นไงอะไรเกิดขึ้น เราซื้อที่วันที่เดียวกันที่ 3.76 จบเดือนเนี่ยนะมัน 4.80 มีกำไรทั้งหมด 28% เอา 10 คูณเข้าไปได้กำไรจริงๆ จากเงินต้นที่ลงเนี่ย 280% เพราะฉะนั้น DW กับ Single Stock Futures เนี่ยมันมีกำลังมาก สามารถทำกำไรให้เราเกินพอด้วยซ้ำถ้าเรามีพื้นความรู้เบสิกที่เพียงพอรักษาระบบได้ ใครสนใจเรื่องเหล่านี้เชิญสอบถามที่ชมรมนะครับ ChalokeDotCom หรือจะโทรศัพท์ไปก็ได้ 098 765 5641